เค part 2มาแล้วครับจังหวะนี้
ผู้โชคดี
มาต่อกันเลยนะ
ในรายการเกมออน
คลิปมันจะยาวเกิน
คืนนี้นะครับ ต่อจากหมดคู่ของวัดหนึ่งครับ
อ่ะ โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะพากอะไรสดๆแบบนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไปตัวพวกนี้ไปก่อน
ฟ้อง
พยายามแบบว่าเอาทุกตัวมาเสกให้หมดทุกตัวเลยนะ เออพูดจริงๆไม่ได้พูดเล่น
เมียเนอร์
แต่อาจจะหลงๆลืมๆไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะ
ให้
คือตัวละครมาเยอะจริงอ่ะนะ
ขอสักหน่อย
ก็ทีมงานบอกว่า ในเกมเนี่ยตอนนี้ยังหาคนตอบเนี่ย
เปิบนักเวท อ่ะฮิวไปก่อนจะได้สมน้ำสมเนื้อ
ก็ไปอีกนิดนึงนะครับสำหรับ
ตัวเวทอีกตัวหนึ่งต้องเอามานะครับเมจิกครับเมจิก
ลูกปริศนา เป็นนักตอบ ค่าตัวล้านปอนด์ครั้งแรกของลิเวอร์พูลครับ
เมจิกอยู่ไหน ว่านะเอามาหมดทุกตัวเลยดีกว่า
ก็ไม่มีฟันด้วยครับ
อ่ะเมจิกอะไรอ่ะ
ต้องเปลี่ยนคนครับโชเปโดครับ
เก็บบางตัวไปบ้างดีกว่าน่าจะดีเหมือนกัน
นะครับ
อีโวเกอร์ เอาวางตัวมาดีกว่าเนาะ
ชาเปโตร20 ปี
ไออีโวเกอร์เลเจนนี่นึงเอามาฮะถึงแม้มันจะแหลกแต่ผมก็ต้องยอมเอามานะ แล้วก็ อ่ะแบนทิตนะแบนทัดแบนทิตอะไรเอามา
ฟูมิเนเซ่
เออกูอ่านไปกูยังจะอ่านอีกแม่งไม่กลัวคนด่าเลยเวน อ่ะ โอเค
เปโดนี่ก็ย้ายพวกฟูเมนเซ่
แค่เลเจนมันก็มีอาการแล้ว
คนหนึ่งบอกอยากให้อยู่ก่อน อีกฝั่งนึงก็บอกว่าพอเถอะนะฮะบราซิลไม่มีคนแล้ว
สู้
ฟิมิโนโดนบีบคุชาเอาตัวรอดมาได้
เสียพวกมาแล้วครับนะเห็นไหมมัน
เจอตรงเลนทาง
ไอตัวนี้มีความสามารถในการเรียกพวกมานะครับ
ซิมิกัส ให้ข้างในมีฟิมิโน่
เรียกเยอะเรียกน้อยแล้วแต่ครับ
แฮตทริกเหมือนกันฟิมิโน่โอ้โหโชว์ไปเกือบพอดีครับลึกไปนิดเดียวเข้ามือของฟอสเตอร์
โอเค ไหวไหมไหวไหม
แล้วจงเลือกเลยครับสำหรับซิมิกาสที่จะเตะลูกในลักษณะแบบนี้
ไหวแหละ คัน ก่อน
เปิดบอล หลายๆจังหวะ
จริงผมก็จะปรับควรจะปรับเป็นไอเทมแบบไอของไม่ตกนะอะไรอย่างนี้
ค่อนข้างที่จะ มีความแม่นยำแต่การเล่นในเกมเนี่ยยังสู้แอนดรูโรเบิร์ตสันไม่ได้
แต่ก็ไม่ทันแล้วฮะ โอเค
โอ้โห
เออแล้วก็พูดถึงดาบผม enchant sharpness นะครับท่านผู้ชม
โดนบล็อกเอา
ถึงตีทีเดียวตายแล้วมันบวก strength ด้วย
ซ้ายกันมานี่
strength VI เลยนะเออหรือบอก
ปาตรงไปย้อน
ไม่ตายไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแม่งคิงแน่ๆคือคิงอ่ะขนาดมันบวก
ฝืนไปทางเสา
strength แล้วบวก sharpness V นะมันยังต้อง3ทีตายอ่ะคิงอ่ะ
ใกล้กว่าเนี่ยก็ควรจะบานปลาย
คิงมันโหดจริงนะผมไม่ได้พูดเล่นๆเลย
เนี่ยครับวันนี้
ดูแม่งของเต็มด้วย
ทั้งแจก
ของเต็มเกิน
แถมเลยครับสำหรับเบอร์นี่โรสเนี่ย
โอเคเก็บ
ที่จะปาย้อนมาแน่นอน
เข้าไปเก็บเข้าไป
คือปาตรงไปก็กลัวฟอสเตอร์จะพุ่ง
เก็บ เก็บ เก็บโอเคแม่งลงทันทีพอเก็บไอ้สัตว์
ฟอสเตอร์จะไปทางนั้นอยู่แล้ว
อ่ะ สัก2ตัว
โรส
ครั้งนี้ผมจะเอาแบบยิ่งใหญ่เลยนะ
ตรงนี้
Banner Archer X Warrender
ลิกัส เก่งหน้าดีครับแต่ว่า
ครั้งนี้ผมว่าผมเอามาหมดทุกตัวเลยนะ
ลูสกอง สัมผัสบอลนะครับชอเปโต
ผมไม่ได้เยอะแค่ไหนนะหมดทุกตัวคิดดู
รอด ไปทุ่มครับวัตฟอร์ด
Evoker Legend ยังไม่เสกดีกว่าเดี๋ยวมันจะทำให้มันสู้กันเองก่อนนะ ขอเคลียร์ทุกตัวก่อน
คู่เล่นแล้วเนี่ยสถิติต่างๆเยอะมากนะครับสำหรับของลิเวอร์พูลดูตอนนี้นะฮะ
ชึบ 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 ชึบชึบ
12-28 นี่ก็เยอะ
ขอเข้าตัวก่อนนะโอเคครับผมนะ
เหลือ17 นาทีครับ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าฝั่งใครจะเสียเปรียบเหมือนกัน
4-0 ลิเวอร์พูลบุกมานำวัตฟอร์ด
<laughs> รู้สึกเหมือน ในพวกนี้มันจะดูจะแพ้ๆยังไงไม่รู้อะเพราะพวกนี้มันเยอะกว่านะ
ตรงนี้ก็ บุนเดสลีกาต่อเลยนะครับ
จริงอะ โอเคเอาเป็นว่า ขออนุญาตโกนิดนึงนะเพื่อความสมน้ำสมเนื้อเพราะรู้สึกเหมือนพวกฝั่งร้ายพวกโจรนี่มันคือมันจะค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเนาะ โอเค Evoker สัก2ตัวไปเลยนะจังหวะนี้
ภาพคุ้นตาเลยครับคือพาบอลขึ้นมา
เพราะความสมภาคสมน้ำสมเนื้อครับ
ไม่ค่อยได้สกัดเท่าไหร่
ส่วน Bandit
สนิมไปเรื่อยๆนะครับ
ก็ มาสัก1 2 3พอ ต่อไปตัวสุดท้าย นี่คือสุดท้ายเราจะจบเกมนี้
เลือกซ้าย
จบแมตช์นี้อย่างสมภาคสมเนื้อ เอาเลยครับจังหวะนี้ พวก Villager ได้โถมเข้ามานะครับ
ลงมา
อย่างนั้น
ช่วยทีมได้
โอ้โหเหมือนรู้สึกว่าพวกกองโจรก็สามารถรับไปได้โอเคตอนนี้รู้สึกเหมือนไอ Evoker Legend เขาจะเสกพวกมาแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ยังไงทำหน้าที่ยังไงมึง โอเคกำลังโอ้โหตอนนี้รู้สึกเหมือนไอ Magic จะเสกไอตัวนี้มาแล้วครับ Iron Golem นักรบเนาะเนี่ยไอตัวเนี้ยที่มัน แอบอยู่เนี่ย support เนี่ย คือรู้สึกมันยังไงจังหวะนี้สู้ได้ไหมจะสู้ได้ไหมสู้ได้ครับผมนะโอเค
โอ้โห
คานก่อน
เตะดื้อๆไปชี้ที่บอล
โอเคครับผมนะ สรุปในวันนี้คือสามารถที่จะเอาชนะไปได้นั่นเองรู้สึกเหมือนศึกจะยังไม่จบนะยังไม่สรุปโอเค <laughs> โอเคผมนะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในวันนี้เนาะ ก็ part 2จะสั้นๆหน่อยเนาะ ก็แง่แหละแม่
3-8นะครับ
โอเคผมนะนี่ก็คือสงครามนะเดี๋ยวจะมีสงครามครั้งใหญ่อีกทีนึงนะครับใน arena เนาะ
อุสกา
โอเคเดี๋ยวจะมีสงครามอีกใน arena
ซิสโก้
เป็นแบบ
ตั้งให้
โหกองทัพแบบเยอะกว่านี้อีกนะมันจะแหลกกว่านี้ด้วย
เอเนเดส
ถ้าใส่แต่ผมไม่ใส่ shader แล้วกันนะแต่มันจะทำให้แหลก <laughs> โอเค
เลี้ยงเจต้า
<coughs> โอเคผมนะก็เดี๋ยวยังไม่จบนะเดี๋ยวคลิปแม่ง5 นาทีเองไปเวน
แดนกลางยิงถ้าลุก้ากับ ทางซิโซโก้นี่ย้อนอายุได้พอดีนะครับ
ปรับ time set day หน่อย
32
ก็พวกเขาพี่ๆอยู่ในนี้ไปแล้วกันนะ
จะเป็นอะไรต่อไปครับน่าสนใจมาก ผ่านมา10 นัดที่ 4 นะครับก็ที่จะเสีย
เดี๋ยวผมจะลอง ทับ Bad Omen นะครับแล้วก็เอาตัวมาไว้ที่หมู่บ้านดูนะครับ
สถิตินะครับถ้าแพ้เลยเพราะว่าปกติประเดิมเนี่ยไม่แพ้เลยครับ
เป็นยังไง นะ
มาจังหวะที่ไม่ดีเกิดเสียบอลแต่ว่ายังตามมาไว้ได้
ทับ ยังไม่ทับ Bad Omen เดี๋ยวเสกก่อน
เคลียร์จ่าย
เดี๋ยวเสกตัวก่อน
มาทันครับ
เสกพวกนี้พอเนาะ พวก Soldier ผมยังนี้เสกดีกว่านะ
ออกเสร็จเชมเลนวางให้ ดูครับ
ชึบชึบ
แต่ว่าถึง เลสเตอร์ช้าไปนิดเดียว
เอามันลงมาให้หมดนะครับ
ตามซาร่านะครับ
ก็อาจจะงงไปบ้างนะ เพราะมัน
ที่โร
หน้าตาเหมือนกันหมดอะ ชึบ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 นี่มีแอบเสก banner มาด้วยเมื่อกี้นี้ลืมไป แหม่ ชึบ ผมจะเอาเลเวลเยอะๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไม่ปรับเป็น hardcore นะ คือถ้าเราปรับเป็น hardcore มันจะบุกเข้าไปฆ่าพวก Villager ได้ไงนะมันจะทับ แบด
บอลรุ่นนี้ไม่มี
เอาทับเอฟเฟกก่อนดีกว่าไอเวน แอดเอสเนาะ แล้วก็ Bad Omen
เสา
แบบนี้ เอา999 999 แล้วก็
แล้วประตู 4แล้วได้ประตูคืนมา
เลเวล 5 ไหนลองดู เพิ่งเข้าใกล้หมู่บ้านนะครับ ไม่ชิบหาย โอเค มาแล้วแตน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 
3 นาที
เรียนเสียงเหมือนไหมถามจริง
ได้สักประตูไหมครับวัตฟอร์ด
เชื่อแหละมันต้องมีคนบอกว่าไม่เหมือน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ
ช้าอีกตัวไหนขึ้นจากข้างหลัง กลับหลังแล้วครับเชมเลนเปิดยาวเกต้า
ชุบ อ้าว มาแล้ว มาแล้ว
บีบได้
เกิดตรงไหนหนอ
ให้เลยครับให้เกต้า
เกิดไหนอ่ะ
บล็อกเอาไว้
เกิดไหนวะเองอ่ะ
ซา เดสหน้าชาเวโดขอบอลอยู่
เกิดไหนนิส
ชาเวโดอยู่ที่
เอามาแล้ว
ซาบอลเท้าจัด
1 2 3 4แค่4ตัวเองเหรอ นี่ขนาดปรับเลเวล5แล้วนะ มาแค่4ตัวออกมาแล้วคิงอาเชอร์ จัดการ จัดการ
เสียงที่ตะโกนดัง
ปราบ อาเชอร์ชนะแน่ครับ เพราะว่าการยิงของอาเชอร์มันเยอะกว่า แต่ว่า Vanguard แม่งมาเลย Vanguard กู ตัวนู้นน่ะ ไม่มีใครเห็นผมฆ่าเลยแล้วกัน เอาแล้ว mod อัปเดตอะไรตัวนี้วะ
ลุกนะครับเสียงนี้
เฮ้ย ขึ้นไป
จะคุ้นๆไปสัก
มาครับ
2 อาทิตย์ได้คุ้นเลย
โซเจอร์มึงเกี่ยวที่อะไร
แต่มงครั้งแรกครับ
โซเจอร์ไม่เกี่ยวก็มาเนาะ
มาเน่นะครับขึ้นมง
เอาละครับ สงครามเริ่มต้นขึ้นแล้ว
เป็นอาวุธสำคัญของรานิเอรี่นะครับ
มา เลด
ไวลาซา
ปิง สุดหลอดละ เอาแล้วมันสู้กันเองทำไมอ่ะ
ลูกนี้แล้วเฮนเดอร์สัน
เฮ้ยศัตรูมาแล้วนะ
เหลือด้วยครับซาร่า
บางทีมันก็สู้กันเองอะ
การเติมแล้วครับ
เรื่องปกติอยู่แล้วมันคือมันมาจากคนละมอดกันนะบางทีมันก็ไม่ถูกกัน
ใจให้ฟิมิโน่
เอาจริงเกี่ยวจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นเว้ย
ซิโซโก้ แทงไหมบอลดีครับเฮนเดสแทงด้วยศีรษะทีหนึ่งขึ้นมามีซาเบโด
ว่าโปรแกรมมันบางทีมันจะเข้าใจผิดไง
เป็นแย่งจากเท้าง่ายๆคุณ
นะครับ แล้วคนทำมันเป็นคนคนเดียวกันเขาอาจจะไม่ได้ทำให้มันผิดก็ได้อะไรอย่างนี้
คือจุดเด่น
ผมได้คิงมาอยู่สักไกลเช
ที่เกต้า
โอ้เป็นคิงภาษาอะไร เอางี้ลาเบเจอร์มาแล้วครับ
ชั้นเชิง
โซเจอร์เอามา
เหลืออย่างเดียวเหลือ
เปิบ โอ้โหสู้ได้ครับสู้ได้สู้ได้ สู้ได้โอ้ไม่ได้
ผลงานไปในรุ่นไม่ได้แต่ว่า
น่ามันเห็นแล้วน่ะ
ที่น่าพอใจ
เราพาบอล
เกมแม่งค้างมาเนี่ย ยืนนิ่งเชียวแหละ มันยืนนิ่งยังวะ ทีนี้ขนมบังเกิดเลย
เรื่องความปลอด
ผมขอทุ
เสียงไม่ปะทะ
บบ้านเขา นะเดี๋ยวผมแก้ให้ทีหลัง
โคต้ายัง
มันนิ่งซะเหลือเกินมันนิ่งต้องทุบมันเลย
ที่ มินามิโนะได้ไหม
แล้วลาเวเจอร์อยู่ไหนปัญหา
ลาก ตีเข้าไปซิสกอง
ลาเวเจอร์ มันตายไปแล้วเหรอ
เนอร์เปิดมง
มันอยากหรืออะไรวะ งงแล้วนะ
ย้อนหลังมง
โอ้ยังเอ็งอยู่นู่นผมฆ่ามันเลยแล้วกันเพราะบางตัวมันมองไม่เห็น
เวลามันไม่ได้
หรือเปล่านะ
ใช้เวลานาน
หรือเปล่า หรือเปล่าแวนการ์ดมาแล้ว แวนการ์ดแวนการ์ดช่วยดิ
สุดท้ายครับ
ช่วยไอเชอร์หน่อยแวนการ์ด
ตรงนี้
มาเสกมาแล้วโอ้ นี่ว่าครับการร่วมมือของนักรบ โอเค
ดูอีกทีครับ
ไปบ้านไหนนะที่ผมยังไม่ได้ อยู่นี่เนาะ Cobblestone มาครับ Cobblestone
ว่าวัตฟอร์ด
เลดขึ้น
ดีขึ้นนะครับ
เต็มละ เกิดมายัง
ผ่อนแล้ว
ผมมาแล้วครับอันนี้มีแม่มดมาด้วย คิงจัดการ คิงเราโหดอยู่แล้ว
เริ่ม
คิง
ทยอยกลับไปเที่ยวบ้างนะครับ
เรียบร้อยคิง ร้อยครับ ไหวเปล่าแวนการ์ด แวนการ์ด แวนการ์ดแวนการ์ดเรียบร้อยแวนการ์ด เรียบร้อยเรียบร้อยแวนการ์ดหมายถึงว่าแวนการ์ด
ฤดูกาลนี้ที่มี
กำจัดมันได้นะไม่ใช่ว่าแวนการ์ดตายนะ
กับปอร์โต้
เฮ้ย คิงติดสถานะ
ตอนนี้ยิงก็
ถ้าคิงตายผมจะเสกใหม่เลยนะ
นี่ยิงสูงสุดใน
ไม่ตายว่ะ
ครับ
สถานะมันควรจะหายเร็วกว่านี้ไม่ใช่หรอวะ สงสารคิงว่ะ คิง
มาเน่หักไม่หนีไม่ได้มาโอ้โหซาร่ายิงไกลครับหักให้ซะแล้ว
นั่นนะแถมแม่งต้องไปสู้อีกโอ้โหคิงแม่งตาย แต่คิงมันเลือดเยอะอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว
ซิมกัสไปไล่เอาบอลได้ด้วยซิมกัส
ไม่ต้องกลัวควรจะกลัวได้แล้ว
จากแบ็คซ้ายไปไล่นู่นครับหน้าเขตโทษ
นั่น อ่ะเสกคิงใหม่เลยแล้วกัน
ดึงกันขนาดนี้เลยเหรอดูอีกทีครับ
คิงอยู่ไหนวะ
เนี่ยคอไม่ค่อยดีแล้วโดนเหนียวหลังครับ
อ้าวชิบหายแล้วไง
เข้ามาก็กดไหลเลยครับ
คิง เจอแล้วคิง
ความสามารถไม่อยาก
ปึ๊บ
โอ้โห
ดูธนูแม่งปักเต็มเลย
เรื่องฮีโร่ครับ
โอ้โห แม่งยิงก็เกินอ่ะ ถ้า Ravager เริ่มใกล้เข้ามานี่
ใช้วินเนอร์
แต่มัน
ในช่วงเวลานี้ครับเพราะว่า
อ๋อ
ตัวของเขาเนี่ย
Ravager เข้าไปแล้วครับ 2-3 ตัวในนู้นนะ
น่าจะยังไม่ฟิตพอ
เพราะว่าถ้ามันเริ่มช้าผมจะเริ่มฆ่าเองเลยแล้วกัน คิงมาแล้วคิง คิงจัดการช่วยมันช่วยคิงเอง ช่วยคิงให้แล้วครับผม อ้าว Soldier เรียบร้อยครับ Soldier นี่คือฆ่าได้นะครับ เรียบร้อยครับ Hero of the Village นะครับควรจะเป็นในพวก Soldier of the Village มากกว่า นะฮะ โอเคครับผมนะก็ปิดฝนก่อน โอเคครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จบคลิปนี้ไปผมขอนำเสนอ arena ใหม่ผมก่อนนะครับผมนะที่ผมเอาแอบไป battling battle ไว้นะ battle นะ battle อยู่ไหนว่า arena มันค่ายของใครบางคนน่ะต้องพูดก็น่าจะรู้แล้วมั้ง แต่อันนี้ผมสร้างไงนะขอบอกไปก่อนนะอยากนำเสนอนิดนึง ไม่ได้อวดนะ
วิลเลียมสักหน่อยครับลูกลงมา
น่ะนู่นอยู่นู่น
เปลี่ยนแบ็ค3 คนแล้ว
นะ เหมาะไหมเหมาะไหม ว่าเหมาะอยู่นะ เหมาะการสู้รบมากอ่ะ
แปตรงนี้
จริงๆอ่ะ
ซ้ำไม่
เหมาะอยู่อ่ะผมเหมาะสำหรับผมอ่ะแต่ใครไม่บอกผมไม่รู้นะผมว่าเหมาะอยู่แหละแหม นี่ แม่งเหมาะมากว่า arena จริงๆเลย
ดูจังหวะนี้มา
นะครับ โอเคก็ นี่ก็เป็น Nether ก็ไปแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกด Subscribe วันนี้ขอลาไปก่อนบาย